สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยวันนี้เราจะมาแนะนำ anime เรื่อง Yuusha Party wo Tsuihou sareta Shiromadoushi นะครับผมหรือแปลอย่างได้ว่านักเวทขาวที่ถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าถูกนักผจญภัยระดับ S รับตัวไปก็จะเป็น anime แนวต่อสู้แล้วก็เป็นจอมเวทนั่นเองนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าเรื่องนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นการฝึกฝนในตัวเองนะครับผมก็ช่วงหลังๆเนี่ยถึงจะมีการต่อสู้กันบ้างแล้วก็อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีช่วงที่น่าติดตามในตอนท้ายแน่นอนนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็จะมาเริ่มเนื้อเรื่องย่อกันดีกว่านะครับผมเปิดมากับปาร์ตี้กลุ่มหนึ่งนะครับผมคนตรงกลางนะครับก็คือหัวหน้านะครับผมซึ่งได้สั่งให้ลอยเนี่ยออกจากปาร์ตี้นะครับผมลอยคนนี้นะครับก็คือตัวเอกตัวหลักของเรานั่นเองนะครับผมก็ขอให้ทุกคนจำคนนี้ไว้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมที่เรื่องจะมาเป็นแบบนี้นะครับเรามาฟังกันดีกว่าครับว่าเป็นไปเป็นมากันยังไงตัดมาที่เมืองร้างนะครับผมที่เหมือนถูกทำลายก็จะมีแต่ซากปรักหักพังซึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผมซึ่งกำลังหาอะไรบางอย่างนะครับจนไปเจอกับเด็กคนหนึ่งนะครับผมที่เหมือนไม่มีสติยืนอยู่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับหญิงสาวคนนี้ก็เข้าไปกอดเด็กผู้ชายคนนั้นนะครับรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยจะรู้จักกันมาก่อนนะครับผมแล้วก็ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับผมซึ่งหญิงสาวก่อนหน้านี้กับเด็กชายก่อนหน้านี้นะครับผมก็ทั้งคู่เนี่ยอาศัยอยู่ที่แห่งนี้นั่นเองกลับมาที่ผู้หญิงนะครับผมเธอคนนี้นะครับกำลังสอนฝึกใช้เวทมนต์นะครับผมแน่นอนว่าสอนเวทให้กับเด็กชายซึ่งเด็กชายคนนี้เนี่ยก็คือลอยในต้นเรื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งบททดสอบแรกนะครับผมคือการให้ลอยเนี่ยฝึกใช้เวทให้ได้นะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องกินข้าวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ลอยนะครับผมก็ฝึกได้สำเร็จนะครับผมแต่พลังเวทเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งพอนั่นเองก็มักจะโดนหญิงสาวแกล้งตลอดนะครับผมหรือทำพลังที่แท้จริงให้ดูอยู่บ่อยๆครั้งนั่นเองนะครับผมจะได้ซึมซับแล้วก็จดจำนั่นเอง ส่วนในเรื่องของหญิงสาวคนนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าลอยเนี่ยเรียกคนนี้ว่าอาจารย์นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะเรียกอาจารย์นะครับเพราะว่าเรื่องชื่อเนี่ยยังไม่เปิดเผยนะครับผมบททดสอบนะครับต่อมาก็จะเป็น เรื่องน้ำนะครับผมซึ่งในภาพเนี่ยมันไม่ใช่ฉี่นะครับผมแต่มันคือการว่ายน้ำจากใต้ดินนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นการเอาตัวรอดอย่างเช่นเราว่ายน้ำเพื่อที่จะได้ดื่มน้ำเอาตัวรอดหรือเปล่าอันนี้ก็ เดาประมาณทำนองนี้นะครับผมแต่ รอบนี้นะครับรู้สึกว่าลอยจะทำได้ไม่สำเร็จหรือทำไม่ค่อยดีนะครับผมก็โดนน้ำสาดไปทีนึงนะครับผมก็เห็นการฝึกแล้วก็เหนื่อยนะครับผมบททดสอบต่อมานะครับผมก็จะเป็นการฝึกใช้ลมแต่รอบนี้ก็ยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะครับผมก็โดนอาจารย์เป่าไปหนึ่งทีนะครับผมก็กระเด็นไปไกลกันเลยทีเดียวต่อมานะครับก็เป็นการสร้างรูปปั้นจากหิมะนะครับผมก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ สร้างแบบเล่นๆแต่อาจารย์นะครับก็ดันคิดสนุกแล้วก็เอาจริงขึ้นมานะครับผมก็จากรูปปั้นธรรมดานะครับผมที่ลอยเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะครับก็โดนอาจารย์แกล้งก็คือทำให้ตัวมันเนี่ยรู้สึกใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้ลอยเนี่ยร่วงลงมานั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมกับอาจารย์นอนเมารู้สึกคลื่นไส้นะครับผมฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นลอยเนี่ยเห็นว่าดูจากอาจารย์แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบ ทรมานก็เลยใช้เวทฮิลนะครับผมเราก็จะได้เห็นการฮิลนะครับผมจนอาจารย์เนี่ยอาการดีขึ้น ก็เลยลุกขึ้นมากอดตามภาพนะครับผมแล้วก็เป็นการขอบคุณนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอดีขึ้นก็ดีดจนชวนลอยมาซ้อมกันต่อก็ไม่รู้ว่าจะช่วยฮิลไปเพื่ออะไรนะครับผมก็ช่วยแล้วก็เหนื่อยกว่าเดิมจนวันเวลาผ่านไปนะครับผมตัดมาที่อาจารย์นะครับผมกำลังดูอะไรบางอย่างในกล่องนะครับผมดูเหมือนหนังสืออะไรบางอย่างนะครับจังหวะที่ดูหนังสืออยู่นะครับผมลอยก็เข้ามาพอดีนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยอาจารย์ก็ดันมือลื่นนะครับผมมือลั่นนั่นเองก็ทำหนังสือตกหลังจากนั้นนะครับเมื่อลอยเนี่ยก้มลงเก็บขึ้นมานะครับผมหนังสือนะครับผมอันนี้ดันแบบว่ามันมีปฏิกิริยาบางอย่างนะครับผมจนลอยเนี่ยถึงกับหมดสติล้มลงไปนะครับ การที่ถูกปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ยหมายถึงลอยอาจจะมีคุณสมบัติของผู้กล้า เป็นชะตากรรมที่ต้องแบกรับแล้วไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะครับผมเมื่ออาจารย์รู้เรื่องนี้ก็ไม่อยากให้เกิดผิดซ้ำรอยนั่นเองซึ่งในตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับผมอาจารย์เนี่ยจึงฝากรอยจูบไว้ตรงหน้าผากนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าใช้เวทอะไรหรือเปล่าในตรงนี้มันไม่มีข้อมูลอะไรในตรงนี้เลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะพูดคุยเรื่องจอมเวทขาวนะครับผมก็คือการใช้เวทมนต์ที่เป็นประโยชน์เพื่อผู้คนแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมก็พูดเพียงเท่านี้นะครับซึ่งพูดย่อๆแค่ว่าอาจจะให้ลอยเป็นจอมเวทขาวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับการฝึกรอบนี้นะครับผมคือการฟื้นฟูต้องทำให้ผลไม้เนี่ยที่เน่ากลับมาสดใหม่นั่นเอง แต่ลอยนะครับผมก็ทำได้ดีนะครับแต่พลังที่แท้จริงเนี่ยอาจารย์ก็แสดงให้ดูอีกครั้งกิ่งไม้นะครับผมที่ดูแห้งตายนะครับใบไม้ก็งอกมาใหม่นะครับผมผลไม้ที่เน่าก็ดูสดใหม่แต่จำนวนจะเยอะกว่าลอยแบบเยอะมากๆนะครับผมส่วนต้นไม้ก็กลับมาสวยงามเขียวขจีเหมือนเดิมเราก็จะขอข้ามไปที่นอกจากการฝึกนะครับผมก็ต้องมีการเรียนรู้หรือศึกษาต่างๆนานานะครับผมเช่นศิลาเวทนะครับผมซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่โกงสำหรับเรื่องนี้มากๆนะครับผมซึ่งอยากให้ทุกคนจำศิลาเวทไว้นะครับผมเพราะว่าใครที่ใช้เป็นเนี่ยหรือใช่ว่าแบบใช้โคตรเก่งโคตรโกงเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นพลังเวทที่น่าอันตรายจริงๆฝึกต่อมานะครับผมต้องบอกเลยว่าลอยเนี่ย เริ่มโตแล้วนะครับผมแล้วก็รอบนี้นะครับผมต้องฝึกเอาชีวิตรอดในป่านั่นเองนะครับผมซึ่งเป้าหมายที่ลอยจะต้องทำเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ครับเอาชีวิตรอดในป่าเพื่อที่จะกลับมาบ้านให้ได้นะครับผมซึ่งระยะทางแม่งโคตรจะไกลเลยนะครับก็ระหว่างทางนะครับผมก็มีการฝึกใช้เวทมนต์ใช้ด้วยตัวเองนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็ฝากไปดูด้วยนะครับผมวันเวลาผ่านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจนลอยเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมก็ถึงจะโตแล้วแต่ก็โดนอาจารย์เนี่ยใช้งานหนักกว่าเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับผมส่วนอาจารย์เนี่ยก็ไม่เคยที่จะแก่เลยสักนิดนะครับผมการ์ตูนก็จริงๆเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะแก่แค่ไหนหรืออะไรก็ตามนะครับผมคือเด็กเนี่ยจะตายแล้วแต่รู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์หรือใครสอนเนี่ยมันดูยังไม่แก่ยังไม่ตายเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่เป็นทุกเรื่องนะครับผมสำหรับ anime ก็พอลอยเนี่ยโตแล้วนะครับผมดูเหมือนว่าจะสนใจเกี่ยวกับการเข้าเมืองเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยอยู่แต่ในป่ากับอาจารย์นะครับผมจนเช้ามาวันหนึ่งนะครับผมลอยก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมก็ ด้วยความที่เป็นหนุ่มแล้วอะครับเจอเพียงแค่หนังสือเมืองบนโต๊ะนะครับผมซึ่งอาจารย์เขาก็น่าจะรู้แหละว่าไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับก็ได้เวลาที่หนุ่มน้อยเนี่ยออกเดินทางนะครับผมลอยเนี่ยก็เดินทางไปจนถึงตัวเมืองนะครับผมพอเข้าเมืองเนี่ยมาได้สักพักก็กำลังกินขนมปังเพราะด้วยความหิวนะครับจู่ๆก็มีชายคนนึงแอบมองลอยอยู่ห่างๆนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับส่วนลอยนะครับผมก็กำลังจะกินขนมปังจู่ๆนะครับก็มีกระดาษปลิวมาพอดีนะครับผมซึ่งเป็นใบประกาศรับสมัครนักผจญภัยนั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็ตัดมาฉากต่อสู้ซึ่งมีลอยอยู่ในปาร์ตี้นี้ด้วยแสดงว่าลอยเนี่ยได้เข้าสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนตรงนี้ฝากไปดูการต่อสู้ครั้งแรกของลอยกันด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมต่อจากนี้นะครับก็จะมีการต่อสู้จนเนื้อเรื่องเนี่ย เข้ากันกับฉากแรกที่เล่าไว้ในข้างต้นนั่นเองที่เหมือนไล่ลอยออกนะครับผมในช่วงที่เล่ามานะครับผมนี่ก็คือที่ไปที่มาของลอยนั่นเองนะครับผมจบเนื้อเรื่องย่อนะครับเรื่องนี้นะครับผมมีทั้งหมด12ตอนนะครับผมซึ่งตอนนี้จบแล้วนะครับเรื่องที่ผมเล่ามานะครับผมก็เกินมาครึ่งตอนไปนิดนึงนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเสียเวลาเกี่ยวกับเล่าเรื่องตั้งแต่แบบเล็กจนโตของลอยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า จะมีใครแอบเบื่อหรือเปล่าในส่วนตรงนี้ก็ทนดูไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยถึงจะมีฉากต่อสู้ถึงจะมีฉากที่แบบว่าข้ามเวลาไปได้บ้างนะครับผมก็อาจจะมีทำให้ทิ้งให้เราลุ้นในช่วงท้ายๆเยอะนะครับผมโดยรวมก็พอสนุกแต่ก็แอบเบื่อนิดนึงนะครับผม ที่ดูได้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะตัวละครของอาจารย์เนี่ยแหละครับแต่นี่ก็ไม่ได้อวยนะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คืออย่างแรกเนี่ยก็ฝากไปติดตามฝากไปดูด้วยนะครับผมว่าลอยเนี่ยถูกออกจากปาร์ตี้เนี่ยเพราะอะไรแล้วก็ลอยเนี่ยจะได้ไปอยู่กับใครต่อหลังจากที่ถูกไล่ออกจากปาร์ตี้นะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับตัวละครหลักๆนะครับผมยังไม่โผล่มาแน่นอนนะครับผมว่าตอนแรกเนี่ยเรา ถ้าไปดูเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นตัวละครอะไรเยอะแล้วก็ยังไม่เห็นว่าตัวไหนสำคัญไม่สำคัญอะไรก็คือยังไม่มันยังไม่แน่ใจอะครับว่าเนื้อเรื่องมันจะปูไปทางไหนนะครับผมแน่นอนว่าโผล่มาอีกทีเนี่ยก็อาจจะเป็นตอนต่อๆไปนะครับผมแล้วยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยชอบตัวละครไหนบ้างหรือว่ามีใครเคยดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยผ่านหูผ่านตามาเห็นเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย